ความสัมพันธ์ที่น่ารักของดารา เดียร์น่า ฟลีโป และลิซ่า BLACKPINK ยังคงแฟนๆ ต้องหายใจไม่ถูก หลังจากคอนเสิร์ต BLACKPINK WORLD TOUR in Bangkok จบลงเดียร์น่าได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับลิซ่าพร้อมข้อความที่แสดงความภาคภูมิใจและความรักต่อน้องสาว เดียร์น่า ฟลีโป และลิซ่า ร่วมเฟรม ความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจ คอนเสิร์ต BLACKPINK WORLD TOUR in Bangkok เพิ่งผ่านไปไม่นานแต่ความทรงจำและความรู้สึกดีใจก็ยังคงอยู่ในใจแฟนๆ หลายๆ คนพร้อมกับภาพของเดียร์น่า ฟลีโป และลิซ่าที่ร่วมเฟรมกันซึ่งถูกปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นและรู้สึกฟินกับความสวยงามและความสนิทของทั้งสอง เดียร์น่าได้โพสต์ภาพดังกล่าวบนอินสตาแกรมพร้อมข้อความที่แสดงความรู้สึกของเธอต่อความสำเร็จของลิซ่าว่า Watching you shine never gets old และแสดงความภาคภูมิใจในความเก่งและความสามารถของลิซ่าซึ่งทำให้แฟนๆ ของทั้งสองดาราได้รู้สึกอบอุ่นใจและรู้สึกภูมิใจในความสัมพันธ์ที่ดีงามของพี่น้องสาว แต่ที่น่าสนใจคือ ภาพและข้อความของเดียร์น่าได้รับการตอบรับอย่างดีและกลายเป็นที่รู้จักกันในวงการบันเทิงไทยซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของความสัมพันธ์และความสนิทของดาราในวงการทำให้แฟนๆ ได้เห็นด้านน่ารักน่ารักของดาราเหล่านี้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด ความสัมพันธ์และความสนิทของดาราเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุซึ่งมาจากการร่วมงานและร่วมกิจกรรมกันทำให้พวกเขามีความสนิทและความสัมพันธ์ที่แฟนๆ จะไม่เห็นได้ในที่อื่น แต่คุณคิดว่าเท่าไหร่ ความสัมพันธ์และความสนิทของดาราเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามมันทำให้เราได้เห็นด้านหลังของวงการบันเทิงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเห็นได้บ่อยๆคุณคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ที่ดาราเหล่านี้จะแสดงความสนิทและความสัมพันธ์ของตนออกมาให้แฟนๆ ได้เห็น อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนการแสดงความคิดเห็นนะ